สวัสดีจ้าทุกคน
สวัสดีจ้า
วันนี้เราก็จะพาพี่สาวทั้งสามท่านไปตลาดแลงกันนะจ้า สาวมนพาพาเที่ยวตลาดแลงเด้อพี่น้องจักสิได้ยังไปสู่ เอาให้เงินกันอย่าจักสิได้ยังไปสู่เพิ่นกินเด้อพี่น้องเลย อ่า เดินตลาดกัน ตลาดที่นี่ก็จะเป็นบ้านๆนะคะ
ชอบค่ะชอบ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 
ค่ะ ก็จะเป็นบ้านๆช่วงนี้จะถูกหน่อยก็
แอร์ระแอร์ระวังวัวแอร์ระวังวัว
ผัก ใช่ค่ะ ต้องระวัง
ระวังเด้อระวังเด้อ
อืม
ท้องเลยนะ
อ๋อ ไปเที่ยวตลาดแลงกันจ้า รถก็จะเยอะหน่อยตอนเย็น ชอบใจเลยพี่น้องเอ้ยมาสามท่าน ว้ามาจากโคราชขับรถมาเองเลยตอนแรกว่าจะเอาจะจะให้เพิ่นเอารถขับอ่าเอารถจอดไว้อยู่ฝั่งมุกดาหารเอา <laughs> เอาข้ามเลย
ใจถึง
ใจถึงมากเลย
อยากอยากสัมผัส
<laughs> อยากสัมผัส
อยากสัมผัส
สัมผัสมันจะเป็นไงนะ
ถ้าได้แล้วต่อไปก็จะชิว
ตัวจริง อ่า ตัวจริงมันจะเป็นไง มันเหมือนในกล้องหรือเปล่า อะไรทำนองนี้ ตัวจริงก็ สนุกเฮฮาปาร์ตี้แหละไม่มีอะไรหรอก
ๆกันเองค่ะไม่เรื่องมากค่ะติดดินค่ะ
กันเองค่ะ
ติดดินค่ะกินได้ทั้งหรูทั้งแพง
ใช่ค่ะ ไปได้ทุก
ได้ได้ทุกสถานการณ์
สถานการณ์
กินได้ทุกอย่าง
ใช่
ไม่เคยเลือกค่ะ
ไฮโซก็ได้โลโซก็ได้ค่ะได้หมดถ้าสดชื่น
ได้หมด
พี่น้องเอ้ย ขอจะเข้าใจกันเนาะพี่เนาะ
ใช่
ค่ะ
อยากสนุก จ้าไปที่เนาะ
ทิมด่าเขานะ
เขานั่นแหละ
อ่า ทิมตูดเขานะ นี่ไงนี่ไงต้องระวังเนี่ยนะเห็นไหมเนี่ย
เออนี่ นี่เขาออกเขาออกเขาไม่ดูเรานะ
โอ้โห
เราขับแบบช้า
ที่ลาวนี่ต้องระวังเขาเขาจะขับรถกันแบบว่า
ยายยายยายไม่ระวังเลยเมื่อกี้
เออ เราต้องเอาตัวรอดนะ
เราต้องระวังตัวเราเองเนาะ
ใช่ใช่ไม่ใช่ว่าจะขับตามระเบียบนะจะขับแบบไหนไป เราต้องเอาตัวรอด
ครับดูตามใจฉัน
ใช่ค่ะ
เหมือนบ้านเรานั่นแหละ
อืม ยังค่ะยังอีกนิดนึงก็ถึงแล้ว ที่นี่เมือง
อ๋อเราไป
ที่แหละเขาเรียกที่นี่นะเมืองเซโน เนี่ย หลักๆ แล้วที่นี่นะเมืองเซโนเนี่ย
อ๋อชื่อเมืองเซโน
ไปนะคะ ไปตามตูดรถคันขาว อ่า
เมืองเซโนเหรอ
อ่า ค่ะ
นี่คือเมืองเซโน
เมืองเซโนเมื่อก่อนตลาดนะไปตามไปตามเขาเลยนะคะ
อ๋อนั่นไง
ตามรถคันขาว เออไม่คันขาวแล้วไปนู่นแล้วเออไปนู่นอ่า
เราไม่ใช่
เอาขาวมันขาวมันเลี้ยวนี่ไง
รู้แล้วค่ะ
อ่า ต้องไปนู่นเห็นไหมตลาดข้างหน้า
อ๋อเราต้องเลี้ยวขวา
อ่า
ข้ามไปใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ข้ามขวาไหม
เดี๋ยวนะหนูดูก่อนว่ามันจอดตรงหิมหิมหิมทางเลยก็ได้มั้งแบบ
ได้ไหมเอาเอาเอา
อืมเดี๋ยวหนูดูดูทางให้ก่อน
อันนี้คือถึงคือถึง
ดูนะมาเจอคนสวยพอดีเลย
สวัสดีค่ะเอฟ ซีทุกคน ค่ะ น้องออนค่ะ
น้องออนคนสวย
เจอน้องออนคนสวยใสแล้ว แล้วก็น้องออน แล้วก็มีแม่มาแม่ขาวความจริงมีน้องออน มีแม่ขาวมีมานิลาด้วยนะ
เหรอคะ
จ้าค่ะ
วันนี้ทำไมสวยมากเลยอ่ะ
อุ้ยขอบคุณค่ะ ไอ้สวยเพราะไม่เจ็บไม่ปวด ถ้าเจ็บปวดอ่ะ เป็นไข้เป็นหนาวน่ะ ไม่สวยค่ะ ไม่สวยนะคะอ่าจ้า
<laughs> เออเออเออ
เนาะถ้าถูกผู้บ่าวหลอกนะถูกผู้บ่าวหลอกผู้บ่าวต้มน่ะเขาเอาไปต้มยำทำแกงน่ะ ไม่สวยแต่ถ้าไม่ถูกใครหลอกใครต้มยำทำแกงอ่ะ สวย
รอเหรอคะเว้ยไปค่ะถึงตลาดแล้วค่ะ
อ่าจ้า อ่าค่ะบ๊ายบายไปแค่นี้ก่อนนะคะรวยๆร่ำรวยปังๆเฮงๆทุกคนค่ะ
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะค่ะตลาดแล้วเด้อพี่น้องเข้าตลาดแล้ว
อ่า
จะกินอะไรบอกมันนะมันจะได้ซื้อซื้อถูก
ไม่มนอยากทำอะไรให้กินอย่างนี้ดีกว่าไหมป้าป้าอยากกินอะไร
ทำอะไรก็เออเดี๋ยว
ใช่ที่ที่มนทำแซ่บๆ
ซื้อ โอเคได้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 โอเคค่ะโอเคโอเค
จัดคนจัด
สวยแล้วน่ะ มาจากเยอรมันเท่านั้นเนี่ยไม่ได้ธรรมดานะคะเนี่ย <laughs> เนี่ยอยากออกกล้องอยากออกกล้องอย่างนี้แหละ หน้ากระตากแดด อาดมาแล้วพี่น้องเราก็ถึงบ้านกันแล้วพี่สาวคอยนะน่ารักเชียวนะ
เอาหลังไปโคราชกันนะคะทั้งคู่
น่ารัก ได้ค่ะเดี๋ยว
หรือพาไปเลี้ยงเต็มที่
โอ้ยขนาดไม่เลี้ยง <laughs> มันจะตายแล้วดูดูนี่ดูนี่อีนี่มันเป็นงัวเห็นไหม <laughs> งัวเท่าน่ะ
อีนั้นมันเป็นควายเถ่า
อีนี่งัวเท่าเห็นไหมงัวน่ะเห็นไหมนะ
ควายมันนะเป็นควาย
มันเป็นงัวพี่น้องนี่เด้พี่น้องไปจ่ายตลาดมาอัน อันมนกระซื้อนี่แหละนี่ พี่สาวเพิ่นเอาเงินให้ก็จัดเต็มที่เลย เต็มที่ไปเลยเด้อน้องมนก็จัดเลย พี่น้องก็ได้ผลไม้เนาะ ได้ผลไม้เพื่อเพื่อได้กินผลไม้ ก็จะมีหมู หมู นี่ของฝาก ของฝากเพิ่นได้มาแต่ประเทศไทยก็คือจะมีหม่ำมีไส้กรอก ค่ะหม่ำเมืองพลว่าบ่าวเพชรชอบกินก็เลยซื้อมาฝาก ก็จะมีปลานิล ปลานิลสองตัวมาเลอะเลยซื้อมาต้มยำสู่เพิ่นกินพี่น้อง เออ แล้วก็จะมี ส้มปลา คนอยากกินส้มปลามันก็เลยจัดไปสองถุงใหญ่ๆเลยจ้ะ แล้วก็จะมีผักปังนำเด้อพี่น้อง ผักปังกา บางนั่นนี่สี่สิบพันกีบ ก็จะมีมันมีดอกผักแล้วก็จะมีผัก สีเห็ดผัดผักน้ำแล้วก็สีต้มยำน้ำหมูก็อาจจะทอดกระเทียมก็ได้ เนาะพี่น้องเนาะนี่แหละขอจะได้เห็ดกับข้าวเลยเด้อบัดนี้เด้อนี่อันนี้ก็จะเป็นของหวาน อืมนี่แหละพี่น้องเอ้ย วันนี้กินแค่นี้ก่อนเพราะมันมืดแล้ว โอ้ยเนาะขักปันอย่าง
ก็หมดไวเนาะ
พี่น้องบัดนี้ขอยก็สิมาเห็ดผักสิผัดผักก่อน
มันมีรถนานเป็นสีไม่รอดสองสามถุง
เมนูแรกจะผัดผักให้กิน
เอาแล้วแล้วแล้วไม่ดื่มแล้วคุณป้า เดี๋ยวค่อยไปนั่งก่อนเถอะ
โอ้ย
เออ ก็เพิ่งมาถึง
ไม่ไม่แล้วใครจะออก
ไม่เดี๋ยวแว้นมอเตอร์ไซค์ไปได้
ใครจะออกไปซื้อ
แว้นมอเตอร์ไซค์
ฮันเดนี่เด
ไปเองฮะ
มันนั่นแหละ
ใกล้ๆนี่
ยิงงัวน้อยอะไรไป
ควายเท่ามันเห็ดของเท่า
มัวน้อยอ่ะ
ไม่ไม่บอกนะจะได้ซื้อมาทีเดียวแต่
ต้องใกล้
มันมีขาประจำร้านประจำนะ
ก็ให้พี่ไปหา
นี่ยังนี่
แถวนี้ดึงก็ได้ตรงเดียว
พริก
เออไม่
เอามาเห็ดยังไง
ผัดอร่อย
พัดหุงข้าว
ไปซื้อแต่หัวขะหัววันก็ดีจะได้ไม่ต้องไปหลายรอบ
ข้าวพอแล้วเออ
ข้าวเต็มหม้อ
อ่ะนะเดี๋ยวชิม
เออ
โอ้ยพอพี่พอพี่ไม่กินข้าวเยอะ
โอ้ยโอ้พอ บ้านพี่นะหุงข้าวหม้อน้อยนะคะ
ข้าวเหนียวก็เต็ม
น้อยกว่านี้
อ้นมึงมีข่าตะไคร้ใบมะกรูดครบป่ะนี่
นี่
เออโอเค ไปเกียมมาไว้ให้เนี่ย
บ่กินก่อน
มะขามเปียกน้ำเด้อ
ทำใจเย็นๆอยู่
ไม่ต้องไม่ต้อง
อยู่ถึงตีห้าเลย
ซื้อแต่น้ำแข็ง นั่นนะ คนก็มองหน่ะ
หนูว่าไม่เกินห้าทุ่มแล้วหนูก็สลบแล้ว ไม่ดื่มด้วยนะ
ว่าพี่ชอบอาบน้ำแล้วนอน อาบน้ำเสร็จแล้วนอน
ไม่อากาศมันเย็นด้วยแหละถ้าอากาศ
ไปอาบน้ำเลยค่ะ
ถ้าอากาศเย็นน่ะก็อาบแล้วแต่นี่มันอากาศเย็นๆ
โอ้ยของฉันเขาอาบตอนไหนก็ได้
อากาศตอนก็ได้
นั่งไหลมาบ้านอุ่นจ้ะ
ตกจาก อืม
เป็นกันเอง
นี่แหละชอบแบบกันเองไม่ชอบอะไรที่นี่เป็นไรมาก
ค่ะ
เป็นคนไม่ชอบ
กับเขา
ต้องแบบกันเอง
แต่ว่านี่ของน้ำบ่อยนะอย่าตกใจ
ได้ ได้กินฝีมือ
เขาก็ไปได้ล็อกประตู
ไม่
เออ
เขาน้ำกลางคืน
ไม่ พี่แพรเป็นคนกินน้ำเยอะ
เออ ประตูเปิดไปเลยเอ้ยแล้วเข้าห้องน้ำได้ยนเด้อ
พี่แพรเป็นคนกินน้ำเยอะฉี่บ่อย
เอารถไปได้ล็อกประตู
ไม่เดี๋ยวจะตกใจว่าขโมยไหม
เอ๊ะทำไมคือเข่าบ่อยแต่ว่า
โอ้ไม่ได้ยินหยังค่ะนอนนะ
เออไม่กลัวได้ยินดอก เดี๋ยวเดี๋ยวว่าเอ๊ะทำไมพี่คนนี้เข้าห้องน้ำบ่อยเขาบอก
อืม
โอ้
เขาน้ำกลางคืน
จะขึ้นหยังหูอยู่อันแขกมาบ้านอยู่เฮีย
แม่มอนน่ะแห้งบัดคืน
แม่หมอเองเอาอัน
อีแม่
เขาเป็นเบา
เหี่ยวเหี่ยวไปไว้
เงี้ยงเข้าห้องเลยอีแม่
แต่พี่นี่เป็นบางครั้ง
พี่แฟน
สอง
อืม
เราเป็นเบาหวานไงพอเป็นเบาหวานเบาหวานกินแล้วมันก็จะทำให้
ครั้งครั้งหนึ่งสองครั้งเท่านั้นคือปกติ อันนี้เขา
ฉี่ปุ๊บขาดน้ำไม่ได้ปุ๊บ
ช่วงหนึ่งอะตอนเดินทางนะนะตอนไปอะไรไม่รู้จำไม่ได้ละ ทุกสิบนาทีแวะปั๊มแม่หมอน
แสดงว่าเบาหวานนักคือกัน
อืม ช่วงหนึ่งอ่ะเดี๋ยวนี้นะค่อยดีหน่อย
ขาดน้ำไม่ได้
จะเป็นเบาหวานดัน
เราเราเป็นเบาหวานด้วย อืมแต่ว่าเราเป็นเบาหวานด้วย
เนี่ยแกไม่ชอบใช่ไหมเพราะแกไม่ยอมรับความเป็นจริงใช่ไหม
อืม
เหมือนพี่นี่แหละพี่ก็ไม่ได้ไปหาหมอนะ
ค่ะ
ขออนุญาตยกขาขา
เอาเลยค่ะ เอาเลย โอนมึงเอาหมอนข้างไว้เอื้อยแล้วเด้อสองอันเด้อในห้องนะมีบอ เออเอาให้เอื้อยแล้ว
ตู้เย็นก็น่ารัก
ค่ะ
ไม่ใช่ตู้น้ำ
ประตูก้นน้ำนั่นเลย
อ๋อ
น่ารัก
น้ำเย็น
นั่นเลยเออพี่แพรจะได้รู้นะพี่แพรจะขาน้ำ
น้ำเย็นน้ำร้อน
มีน้ำร้อนน้ำเย็น
ค่ะ
ของพี่แพรเป็นตู้นี่ ใหญ่กว่านี้หน่อย
ตอนเช้าก็กดชงกาแฟได้เลย
แล้วนี่เนี่ยรอดเดี๋ยวอย่างนี้
ไม่ไปชวนน้องน้องน้องน้อยมา
ไปเดินไปหาเขาบอก
ไป
เมื่อยเราห้าขามาเมื่อยเมื่อย
อืม
ไปเด้อ
นี่ไปไปสองคน
ไปจะไปจะส่งคนไปก่อนไปไปพี่แพรเหนื่อย
อืม
พี่แพรเดินมากได้กันไหนบ้างกินเหนื่อย
ใช่เราขับรถเด้
อาธรรมดาแล้วก็เป็นประจำเดือน
อันนี้ทิ้งให้ไปมายังไงนี่
มีปลามาเชื่อมเลย
อยากเดินไปทุกที่แหละแต่ร่างกายมันไม่ไหวเหมือนแต่ก่อน
เขาก็สิจัดพักจัดหญ้าก่อนเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องผัดผัก ผัดครึ่งหนึ่งก่อนผักอ่ะ มันเยอะ ผักน่ารับประทานว่าจะซื้อกุ้งร้านกุ้งไม่เห็นมีเลย
อืม
มาใส่ผัดผัก
ตอนทำตอนนี้ก็ยัง
ถ้าพวกพี่ไม่มาตอนนี้ทำอะไรกันอยู่
ก็ทำกับข้าวเย็นนี่แหละค่ะ
เนี่ยอุ้ยอยู่ในกล้องน่ากินมากเลยแพ้
เออ
น่ากินนะ ร้านอาหารระดับห้าดาวเลยนะ
จ้า เชื่อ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 
ระดับห้าดาวเลยนะหนูจะบอกให้
เชื่อจ้ะเชื่อพี่เชื่อ
กินนะคะ
อ่ะชิมก่อนเมนู
ผัดผักรวมฝีมือน้องอ้นนะเอ้ยไม่ใช่น้องมน
นก
น้องโมนอย่าลงสิคะ
เออหลง
อืม อร่อยค่ะ
หนูให้ชิม
แค่ชิมนะเนี่ย กินเปล่าๆก็ได้ค่ะ
อร่อยไหมคะ
ไม่ต้องกินกับข้าว
นี่พี่น้องหน้าตา
ใช่อันนี้พูดจริงนะคะ
พูดจริงนะคะอร่อยจริง
อร่อย อขอบคุณมากมากค่ะ
อร่อย
มันนี่คืออะไรอ่ะน้องมน
อันนี้ส้มปลาค่ะ
ต้มปลาไง
มันต้องกินดิบเหรอ
ไม่ ก็ย่างก็ได้
เขาต้องไปไปย่างก็ได้ทอดก็ได้
ย่างก็ได้ทอดก็ได้ค่ะ
ย่างย่าง
เหมือนที่เพชรบุรีไง
ย่างนะ
ย่าง
ย่างเอานะคะอ่าเดี๋ยวหนูย่างให้
ย่าง
มันอร่อยคนละแบบนะทั้งย่างทั้ง
กินกับข้าวเหนียว กินกินข้าวเหนียวไหมคะหรือกินข้าวสวย
ย่าง
เอาข้าวไหมหนูตักข้าวให้
ข้าวสวย ไม่ไม่ยังยังยังข้าวสวยข้าวเหนียวได้หมดน้องน้องมนไม่ต้องห่วงเลย
โอเคโอเค จ้ะจ้ะจ้ะโอเคค่ะ
อร่อย
แต่ว่า ทำต้องมันต้องทำสุกที่กินดิบไม่เป็นอ่ะ
อืม เดี๋ยวหนูทำสุกให้ไม่เป็นไร ทำไปเรื่อยๆ กินไปเรื่อยๆ
ใช่
ใช่
หมดแล้วก็เสิร์ฟไปเรื่อยๆ
ใช่ไปเลย
มีร้านอาหารในตัว
ใช่ใช่อะไรละ
ได้ยันตีสี่ตีห้าน่ะ
<laughs>
ถ้าถ้าแม่ครัวถ้าแม่ครัวอยู่ถึงนะได้ยันตีสี่ตี้ห้า
ได หนูก็อยู่นี่แหละ
อย่างนี้น่าไปอยู่ที่โคราชปีใหม่เนาะให้ให้ให้ทำอาหารยันเช้าเลย
ค่ะ ได้เลย
จริง
ถ้าชอบกิน
จะไป
เอา
จะไป
หนู
จริงไป
ไหมล่ะ
ไป ไปเที่ยวไป
ไหม ไป
แน่ใจ
แน่ใจ
สัญญาแล้วนะ
สัญญา อืมสัญญา
ปีใหม่เจอกันแล้วจะไปรับ
ไปเลยไปบ้านพี่
ได้ค่ะ
หนักไปเลยจะไปรับ
โอเคนะ
ไม่ได้
สัญญานะไปจริงนะน้องมน
เอาจริงไปไปทั้งหมด
ไม่ต้องไปสั่งร้านอาหารซื้อมาหนูทำให้กิน
เอาได้
ใช่
อยากได้แบบไหนสั่งมา
พากันไปพากันไปทั้งหมดเลยก็ได้
เอาทั้งหมด
ไปไปเลย
ไปเลยมีที่นอนที่นอนเหลือเลย
ไม่ต้องห่วง
ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะเอ้ย
ไปเลย
ไป
แค่พี่สาวชวนหนูก็
ไป
เอาจริงไป
ดีใจแล้ว
ไป
เลย
เออ
ไปไปไป
พี่น้องเอ้ย เอฟซี น่ารักมากเลยนะพี่สาว
นั่นเลย ให้ให้ให้ไปหาที่โคราชไปกินปีใหม่
ค่ะ
ใช่ไปกินปีใหม่
จะเลี้ยงเต็มที่
ปีใหม่นี่เหรอคะ
มีวอดก้าขวดหนึ่ง
ปีปีนี้ ปีใหม่นี่เหรอ
ใช
เดี๋ยวห่นูดูกันนะว่ามันมี <laughs>
ไม่เอาหลังเอาหลังเอาหลังปีใหม่ก็ได้
หนูเอาที่ว่างเอาที่มันว่างๆก่อน
ใช่เอาหลังปีใหม่ก็ได้เออเอาที่สบายอยู่ได้หลายวัน
ได้ค่ะได้ ค่ะค่ะ ค่ะ
นั่นแหละ
โอเค
กินเลย
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
มันมีวอดก้าหนึ่งขวดยังไม่ได้กินเลย
อืมอืม กินไม่เป็นหรอกหนูอ่ะ
เฮ้ยกินกิน
ถ้าไอ้อ้นนะได้อยู่
อืมกินนิดๆหน่อยๆเนาะ
ค่ะ โอเคค่ะ
โอเคนะ
สัญญาแล้วนะ
จ้าจ้าจ้าสัญญาไปแน่นอน
สัญญาแล้วนะ สาวลาวต้องรักษาสัญญานะ
สัญญาค่ะ
สาวโคราชเห็นไหมรักษาสัญญาบอกจะมาก็มาหา
พวกพี่แบบบอก
สัญญาสายัน
สัญญาสายัน
<laughs> โอเคค่ะ
สายันแบบไหนเนี่ยสัญญาสายัน
โอเคเออ